Hello สวัสดีนะครับทุกคน ปุ๊กปิ๊กเองหายไปนานขอโทษด้วยนะทุกคน วันนี้ปุ๊กปิ๊กจะมาสร้างร้านหมูกระทะที่อร่อยที่สุดเอาละว่าแล้วก็เอาโต๊ะมาวางได้เลย ตอนนี้มีลูกค้ามายืนรอเราแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องทำการรับลูกค้าก่อนนะครับหุยมีโทรศัพท์ให้ด้วย แล้วก็มีวิทยุ อันนี้น่าจะเป็นคุณลูกค้าของเรา ขั้นตอนต่อไปก็ต้องเชิญคุณลูกค้าไปนั่งก่อนนะครับ เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กจะเอาของไปเสิร์ฟนั่นไง ก่อนอื่นก็จะต้องไปเอากระทะก่อนใช่ไหม ไปรับออเดอร์นิดนึงนะครับ คุณลูกค้าต้องการอะไรครับ เป็นชุดเนื้อหมูสไลด์ใช่ไหมเอ่ย เอาละนะ หยิบชุดนี้ไปให้ นี่เลย อันนี้คือหมูกระทะของแท้ ของแท้ที่เรานั่งกินกันอยู่นั่นเองทุกคน วางแป๊บอ่ะเดี๋ยวก่อนมีชุดสำเร็จรูปเลยเหรออย่างนี้ก็ดีดิ เห็นแล้วหิวจังเลย ขอปุ๊กปิ๊กกินด้วยได้หรือเปล่าทุกคน
งอมงอมงอมอร่อยมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ อุ๊ย คุณลูกค้ามาเพิ่มอีกแล้ว โต๊ะไม่พอสงสัยต้องทำเพิ่ม
ฉันยังไม่ได้โตะเลยค่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ นั่นไงไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปเก็บเงินก่อนเคลียร์โต๊ะ เอ้ย นี่อะไรอะ
ขอหมูสไลด์ด้วยครับ
หมูสไลด์เหรอครับ มันมีจำนวนจำกัด เดี๋ยวก่อนนะครับ
ทางนี้ผักไม่มีเลยนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมทำให้นี่ เอ้ย ได้จานกับถ้วยมาแล้วอ่ะตัง
น้ำจิ้มด้วยค่ะ
น้อยขนาดนี้ ถ้าทางจะบริการลูกค้าได้ไม่ดี งั้นต้องรีบเก็บตังค์เยอะๆ นี่เก็บตังค์
คิดเงินด้วยครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละ ตอนนี้ปุ๊กปิ๊กจะต้องเปิดของให้ได้เยอะที่สุด ได้หมูสไลด์มาแล้วทุกคน
ทางนี้ครับหมูสไลด์ต้องการครับ
ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กจะเอาไปให้นะครับ
ตรงนี้ยังไม่ได้เตาเลยนะคะ
โอ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะ สงสัยจะต้องหาคนมาช่วยเพิ่มซะแล้ว คลิปนี้คงต้องเล่นคนเดียวไปก่อนนะ <laughs>
ขอเตาด้วยค่ะยังไม่ได้เตาเลยค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมยกเตาไปให้นะครับ นี่ โอ้ย ตรงนั้นก็ยังไม่ได้ให้เลยอ่ะ
อร่อยมากเลยนะเนี่ยเธอคราวหลังแล้วเรามากินหมูกระทะร้านนี้ต่อดีกว่านะเธอนะ
ทำไมคนถึงมาเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้โห
ยังไม่ได้โตเลยค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมกำลังหาโต๊ะให้นี่ไงโต๊ะนี้ว่างแล้วเก็บตังค์ก่อน เรียบร้อยแล้วครับ มาโต๊ะนี้ได้เลยนะครับ
โต๊ะนี้เลยเหรอคะ
ใช่แล้วครับ ตรงนี้อร่อยกันหรือเปล่า
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้เหนื่อยชะมัดเลยออกมาทำงานเองไม่ได้อยู่กับพี่ฝนเนี่ยนะ เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ เฮ้ย เอาละเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กจะพยายามทำคลิปมาขึ้นบ่อยๆนะช่วงนี้เฮ้ยเหนื่อย <laughs> เอาละเก็บตังค์แล้วก็เอาลูกค้าคนอื่นมาลงได้แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะได้โต๊ะหรือยังเอ่ย
นี่ครับมาคนเดียวก็นั่งโต๊ะเดียว
อร่อยมากเลยโอ้โหอร่อยอร่อยจริงๆอร่อยมากๆอร่อยฟุดๆไปเลย
โอ้ตอนนี้ปุ๊กปิ๊กสามารถสร้างร้านขึ้นมาจนใหญ่ขนาดนี้แล้วนะเนี่ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะมีกระทะใหม่อยู่ตรงนี้ง่ายดีเลยคราวนี้เอาไปเลยครับ
ฉันยังไม่ได้เตา
เอาเลยครับนี่เตานะครับ เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ โอ้ลูกค้าเยอะชะมัดเลยสงสัย Pukpik คงจะทำเองคนเดียวไม่ไหวแล้วน่าจะต้องไปชวนคนคนนั้นมาเล่นด้วยซะแล้วอ่ะ
หมูกระทะฝั่งนี้ยังไม่ได้เบคอนเลยนะคะ
โอ้โหแย่แล้วเอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้า Pukpik จะเฉลยนะว่าจะพาใครมาช่วยงาน Pukpik อ่ะพี่เอกยังมีพี่ฝนแต่ว่า Pukpik ไม่มีใครเลยอ่ะอย่าลืมกดไลค์ให้ Pukpik ด้วยนะจ๊ะ <laughs>